ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์นะครับออกอากาศสดๆทาง @AtDesignChannel ครับทุกวันจันทร์อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมที่สนใจหนังสือนะครับบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับไบไกด์นะครับเป็นหนังสือรวบรวมวัสดุก่อสร้างที่ทางรายการแจกให้กับทุกท่านที่ส่ง SMS กันมาที่ 464 2104 ครับ 464 2104 นะครับส่งกันมานะครับวันนี้เรื่องราวที่เราคุยนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาคารเขียวนะครับซึ่งผมสนทนาอยู่กับรุ่นพี่ของผมนะครับคุณวินยูวานิชสิริโรจน์นะครับนะฮะหรือว่าพี่วินนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะแห่ง Design 103 แต่วันนี้ประเด็นก็คืออาคารเขียวโดยตรงเลย
ใช่ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึง LEED ครับพี่วินยู
ฮะ
LEED นี่คือ
เป็น
เป็นของอเมริกา
ใช่เป็นมาตรฐานอเมริกา
นะฮะ มาตรฐานอเมริกาซึ่งถ้าใครได้ LEED ตัวเนี้ยจะเป็นที่ยอมรับ
ถูก
ในการทำอาคาร
ครับใช่ครับ
ผมว่าอาคารยุคใหม่เลยนะ
ถูกครับ
Green Building นี่อาคารสำหรับอนาคตไหม พี่วินยู
จริงๆอาคารปัจจุบันแหละ
เนอะ อาคารปัจจุบัน
ควรจะสร้างเดี๋ยวนี้แหละ ควรจะสร้างเดี๋ยวนี้แล้ว
<laughs> อาคารปัจจุบันควรจะทำแล้วนะเพราะว่า
ครับ ใช่ครับทุกหลังเลย
โลกเรามันต้องดูแลสิ่งแวดล้อมกันเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ในประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ
เห็นบอกว่าพี่ว่ามีอาคารเขียวที่เป็น local อยู่
ใช่ครับ
ที่ไหนบ้างครับตอนนี้
ของสถาบันอาคารเขียวไทยเนี่ยมี
นะฮะเราให้ใครบ้างครับ
ที่ได้ไปแล้วนะครับแต่ว่ามีอาคารที่ประเมินกับเราเยอะมากนะครับ
ฮะที่ ครับครับ
เกือบ30กว่าราย
ส่งเข้ามานะเป็นอาคารที่สร้างเสร็จแล้วใช่ไหม
ฮะแต่ว่าที่ ใช่ครับต้องเป็นอาคารที่สร้างเสร็จแล้วเราถึงจะประเมินให้
สร้างเสร็จแล้วและอยู่แล้วครับผม
หลังที่ได้ประเมินแล้วได้เรียกว่าได้รับ โล่หรือได้รับเกณฑ์ประเมินไปแล้วได้ระดับ
จากสถาบันของเรา
ครับระดับโกนะครับระดับทองเนี่ยอยู่ที่ปากช่องนะครับนครราชสีมา
ครับ อยู่ที่ปากช่อง
เป็น
โคราชนะครับครับ
ใช่ครับ เป็น
เป็นอะไรที่ไหนครับ
เป็นโชว์รูมโตโยต้า
โชว์รูมโตโยต้าใครอยากจะดูอาคารเขียวที่ได้รับการประเมินจากสถาบันอาคารเขียวไทยนะครับ
ครับ ครับ
ระดับ Gold เรามีกี่ระดับมี
ใช่ครับ
Gold Silver
ไล่จากสูงสุดคือแพลทินัม
Platinum
Gold Silver แล้วก็
Gold Silver
Certify Certify ก็คือผ่านเกณฑ์
Certi ผ่านเกณฑ์
ก็คือเหมือนทองแดงอะครับแต่ว่าเราไม่เรียกทองแดงเราเรียก
เหมือนทองแดง
Certify
<laughs> Certify นะฮะ
ครับ
Silver แล้วก็ Gold แล้วก็ Platinum นะครับก็จะมีที่เห็นนะฮะก็คืออาคารโชว์รูมโตโยต้า
ใช่ครับ ที่
ที่
ชื่อดีมากนะครับเขาโตโยต้าไทยเย็นแหมชื่อดีนะ
ชื่อดีนะ
<laughs> ไทยเย็น
เป็นชื่อบริษัทเขาหรือเปล่า
จริงๆไม่ชื่อบริษัทเขาครับ
ไทยเย็นไทยเย็น
เขาตั้งมานานแล้ว
โตโยต้าไทยเย็น
<laughs> ก็ ใช่
ได้คันอันนั้นเขาผ่านเกณฑ์อะไรเรื่องอุณหภูมิเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ
เรื่องของ อ๋อทุกเรื่องเลยครับทุกเกณฑ์
ทุกเรื่องผ่านหมด
ของสถาบันอาคารเขียวไทยเนี่ยของอเมริกาเรียกว่า LEED
ครับ
ของไทยเราเรียกว่า Tree
เรียกว่า tree
ที่แปลว่าต้นไม้
อ๋อเลยฮะ
T R
T R E E
E E S และมี S นะฮะ
แล้วมี S ด้วยนะฮะ tree
ชื่อแจ๋วนะฮะ
ชื่อแจ๋วต้นไม้เขียวๆ
<laughs> ชื่อต้นไม้นะครับ
green green นะ
ใช่ครับ
อ่ะ คือใครที่จะประเมินกับทางสถาบันก็ส่งกันเข้ามาได้
ใช่ครับใช่ครับ
ตลอดเวลาไหม
ตลอดเวลาครับสามารถตลอดได้เวลาตลอดเวลามีเกณฑ์เรียบร้อยชัดเจนนะครับ
ตลอดเวลาเลยนะ ฮะ ฮะ เราก็จะให้
ครับ
ใครที่ผ่านเกณฑ์ก็จะ
ถูกครับตามระดับขั้นใช่ครับ
มีโล่ให้คุณนะครับ
อ่า
วันนี้เรามีตัวอย่างอันหนึ่งนะครับที่ได้ อันนี้ถือว่าได้ LEED เลยนะ
LEED Platinum
LEED Platinum
สูงสุดเลยครับ
สูงสุดของ
ของUSGBC
USGBC คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อันนี้ต้องส่งไปต่างประเทศให้เขาประเมินให้
เอาให้เขาประเมินให้ แล้วตอนนี้ประเมินมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับตึกสร้างเสร็จเรียบร้อย
นะครับ ก็คืออาคารหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่คืออาคาร SCG หลังใหม่ นะฮะหลังใหม่นะครับ ที่อยู่ตรงบางซื่อใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับชื่อทางการคือ SCG 100 ปี
ฮะ
อาคาร100 ปีของ SCG
100 ปี SCG นะครับ
ครบรอบ 100 ปี
ครบรอบ100 ปีนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นอาคารลดการใช้พลังงานเพื่อความยั่งยืนแห่งอนาคต
ใช่ครับ
ใน title ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เล่มนี้เป็นของ SCG นะครับ
SCG เขาเป็นหนังสือที่เรียกว่าอะไรนะ
นะฮะ
ประชาสัมพันธ์องค์กรเขาอะครับ
ครับองค์กรของเขานะครับ
ครับ
อาคารหลังนี้เวลาขึ้นทางด่วนผมจะเห็น
ใช่ครับ
ใครที่ใช้ทางด่วนไปแจ้งวัฒนะจะเห็น
ใช่ครับ
หลังนี้โดดเด่นมาก
ครับ ขอบคุณครับ
ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ <laughs> ซึ่งออกแบบโดย Design 103 นะครับ
ใช่ครับ
มีการประกวดแบบไหมหลังนี้
ตอนนั้น
เพราะว่าเห็นตึกแรกเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนนั้นตึกแรก
เป็นประกวดใช่ครับ
ประกวดแบบนะ30 ปีที่แล้ว รู้สึกว่าผมมีส่วนร่วม
สำนักงานหนึ่ง
<laughs> 1 2
สำนักงานใหญ่หนึ่งสำนักงานใหญ่สอง
ครับ ครับ
ครับ
มีการประกวดแบบ
ใช่
แต่หลังนี้ รู้สึกว่า 103
เขา ได้เลยครับ <laughs> ไม่ได้ประกวดครับก็ทาง
ได้เลย ได้ทำเลยได้ทำเลยนะครับ
SCG เขาก็ให้เกียรติ
<laughs> ให้เกียรติ
นะครับมอบให้ทำต่อ
103ทำต่อเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าประกวดชนะตอนสนยเขาเรียกสนยชื่อเล่นสนยหนึ่งสนยสองคือ
ครับ
สำนักงานใหญ่หนึ่งสำนักงานใหญ่สอง
สำนักงานใหญ่1สำนักงานใหญ่2
แล้วพอสำนักงานใหญ่สามเขาก็เลยยกให้
อันนี้คือสำนักงานใหญ่3
ใช่ครับ
นะครับก็เลย
แต่เขาเรียกชื่อเป็นทางการว่าอาคาร100 ปี ครบรอบ100 ปี
100 ปี SCG
นะฮะ SCG 100 Year
yes
Building ครับ
เป็นอาคารเขียวแน่นอนหลังนี้นะครับแล้วผมว่ารูปทรงแล้วก็
ใช่ครับ
แปลนข้างในเนี่ยผมว่าคงจะทันสมัยมาก
ใช่ครับ
คือมันยังไม่มีโอกาสเข้าไปนะฮะพี่วิยูนะครับแต่ว่าเห็นทางด่วน
ครับ
กลางวันก็มันเหมือนกับเป็นคลื่นนะฮะกลางคืนไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะมี
ก็มีลูกเล่นเรื่องไฟอาคารนิดหนึ่งครับ
ลูกเล่นของเขาอยู่เยอะ นะครับ อยากจะให้พี่พูดถึงอาคารนี้เป็นตัวอย่าง
ครับ
เพื่อผนวกกับวันที่ที่เราคุยกันคืออาคารเขียวนะครับ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับตัวนี้ <coughs> นะฮะ
ก็เล่าให้ฟังนิดนึงคือจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยถ้าในสายออกแบบเนี่ยเราจะมีการพูดกันคำสองคำก็คือแนวความคิดซึ่งภาษาอังกฤษก็เรียก
ครับ
concept
Concept design นะครับ
นะครับ อีกอันที่สองก็คือเรื่องของเงื่อนไขหรือว่าข้อกำหนด
ฮะ ข้อกำหนด
ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า criteria
Criteria
คราวนี้มัน
นะฮะ
ในสายออกแบบเนี่ยมักจะมีความเข้าใจผิดว่าการทำ
ครับ
green building หรือการทำอาคารเขียวเนี่ยมันคือ concept ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่
ฮะ Green Building ไม่ใช่ concept
ไม่ใช่ concept
ไม่ใช่ concept design
เป็น criteria เป็นเงื่อนไข
เป็นข้อกำหนด
เป็นข้อกำหนด ซึ่ง
อ่า
ทุกอาคารเนี่ยไม่ว่าจะใช้ concept อะไร
ฮะ
สามารถทำ green building ได้หมดเลยครับ
โอเคท่านฟังไว้นะฮะทุกอาคารเลย จะ concept อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดขึ้นมานะฮะ
อะไรก็ได้
เป็น Green Building ได้หมดเพราะว่า
ได้หมดครับ
Green Building เป็น criteria
ใช่
เป็นข้อกำหนด
ใช่
โอเคเอออันนี้แจ๋วมากไม่ใช่ไม่ใช่
หลายคนก็คิดว่าแค่
Green Building เป็น concept นะ
ถูกครับ ถูก
อ่า
นั่นคือประเด็นไงครับเพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดเรื่องนี้
ฮะฮะ อืม
หลายสถาปนิกใหญ่ๆของโลกหลายคนต่อต้าน Green Building เพราะคิดครับเพราะเขาคิดว่าการทำ
เอาเลยฮะ
Green Building เป็น concept ไง มันเลยทำให้เหมือนกับไปทำลาย
อ๋อ
concept เขา จริงๆนั่นคือความเข้าใจผิด
แสดงสถาปนิกเหล่านั้นเข้าใจผิด
ใช่ครับ
อืม
เขาสามารถที่จะทำอาคารหน้าตาอะไรก็ได้
อืม ของเขาของเขาเองก็ได้
เขาอยากจะทำหน้าตาเดิมนี่แหละที่เขาเคยทำมาตลอดเนี่ย
แต่ถ้าเข้าเกณฑ์ criteria เราเนี่ยอาคารของคุณจะเป็น Green Building ทันที
ได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยน
อืม
concept เขาเลยครับ
ครับผมครับผม
เขาไม่จำเป็นจะต้องทำตึกเขาเป็นสีเขียวอะเอาง่ายๆ
<laughs> อ่า
เขาแค่ทำให้ตึกของเขาเนี่ยซึ่งเขาอาจจะขายความคิดกับลูกค้ายังไงก็ได้
ฮะ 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 ครับ
แต่ว่าเขาทำกรอบอาคารให้มีการป้องกันความร้อนเข้าไปสู่อาคารสำหรับประเทศเรานะฮะเพราะประเทศเราเป็นประเทศร้อน
อืม อืม ฮะฮะ มันร้อนมากนะฮะ
แต่เป็นประเทศหนาวเนี่ยเขาก็ต้องทำกรอบอาคารหรือว่า
ป้องกันความเย็นอืม
ป้องกันความเย็นไม่ให้เข้าอาคาร
อืม
พอเขาสามารถทำกรอบอาคารเขาป้องกันความเย็นหรือป้องกันความร้อนได้ดี
ครับ ฮะ
เขาก็ใช้พลังงานน้อย
น้อยเข้า
คือใช้แอร์น้อยใช้ฮีเตอร์น้อย
criteria ตัวข้อนี้แล้ว
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แล้วก็อีกอันนึงคือวัสดุที่เข้ามาใช้เนี่ย
นะฮะ
พยายามใช้เป็นวัสดุที่ไม่เป็นพิษกับผู้ใช้
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม
ถามว่าใช้ได้ไหมใช้อลูมิเนียมได้ไหมได้
ได้ได้
ใช้กระจกได้ไหมได้ใช้ไม้ได้ไหมได้
ได้หมดอืมอืม อืม
แต่ไม้เหล่านั้นเนี่ยจะต้องเหมือนพิจารณาว่าไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหาย
ฮะ ครับครับ
นะเลือกใช้ให้ดีเลือกใช้ให้ถูก
อืม ตั้งแต่กระบวนการผลิตเลยนะ
ใช่
ตรงวัสดุนั่นนะครับอืม
เลือกตั้งแต่วัสดุเช่นพรมอย่างเงี้ย
ครับ
พรมก็มีตั้งแต่พรมทำลายสิ่งแวดล้อม
<laughs> เออ
<laughs> จนพรมเป็นพรมเขาเรียกพรมเขียว
นะฮะ อ่า
ก็คือพรมที่ ไม่เป็นพิษกับผู้ใช้
ครับ
เป็นพรมที่เป็น recycle material
อืมพูดอย่างนี้อยากเห็นหน้าตาแล้วเรามีรูปนะฮะของอาคาร
ครับได้มีรูป
SCG เนี่ยนะฮะ มาให้ชมนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้
เป็นทัศนียภาพตอนก่อนสร้างเสร็จ
เป็น อันนี้ก่อนสร้างเสร็จนะครับพี่วิยู
ครับ ครับ
นะครับโอ้โหนี่เหมือนจริงมากนะ
<laughs> ก็หลายคนบอกรูปบอกตึกเสร็จแล้วเหรออะไรเงี้ย
<laughs> โอ้ นี่จ้างเขียนใครเขียนธีมเนี่ย
ที่ออฟฟิศฮะที่สำนักงานทำเองครับ
ที่ออฟฟิศนะฮะมือดีมากเลยนะครับ
ครับ
นี่นะฮะเป็นอาคารที่ อันนี้ concept อะไรที่บอกว่าไม่เหมือนกับ ไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่ green building เป็น concept อะ
ถูก
อืม
นะฮะก็อาคารหลังนี้เนี่ย
นะฮะ อ่า
concept ที่เรานำเสนอทางผู้บริหารของ SCG ก็คือเราใช้คำว่า
ครับ
respect the past
ฮะ
moving to the future
อ่า
ก็คือเป็นอาคารซึ่งเรายอมรับอดีต
ยอมรับอดีต
อดีตก็คืออะไรก็คือตึกสองหลังแรก
คือตึกสองหลังแรกที่เป็น
เป็นสำนักงานใหญ่หนึ่งสำนักงานใหญ่สอง
สนย สำนักงานใหญ่ 1 2 Respect the past ก็คือยอมรับอดีต
อ่า ใช่ครับ
คือตึกเก่าสองหลังนี้
ครับ
กับ
moving to the future
moving to the future
ครับก็คืออยู่
ไปสู่อนาคตด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราได้นำเสนอแนวคิด
อืม ครับ
กับทางผู้บริหาร SCG ก็คือว่า
ฮะ
อาคารหลังนี้เราคาดว่าคนที่มาใช้คือ Generation X Y Z X Y M
อ๋อก็คือเด็กรุ่นใหม่นั่นเอง
เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่
คือคนรุ่นใหม่นะครับอืม
ครับ ในขณะที่รุ่นเราเนี่ยคุณโค้กกับผมเนี่ยนะหรือว่าทาง
ฮะ ผมก็จะใช้ขอเป็นเจน
โอเค Gen X หรือ
M ได้ไหม
Gen Y ก็ได้
<laughs> โอเคฮะ
ยกให้คุณโค้กคนหนึ่งแล้วกัน
<laughs> ครับพี่
ก็คือ รุ่นสนย
<laughs> อ่าอ่า
12 เนี่ยก็คือคนรุ่นเขาเรียกรุ่น
ครับ
B
ครับ
หรือ Baby Boom นะฮะ
เบบี้บูมใช่ประมาณนั้นนะ
วันวัน วันวันไม่ทำอะไรผลิตลูกนะฮะ
เออ <laughs> เอออัน
ก็นะ
นั้นภารกิจหลักครับ
คนเยอะคนเยอะมากนะครับครอบครัวจะมีประชากรประมาณ
<laughs> นะครับฮะ อืม
7-8 คนตลอด
ครับครับ
ก็
ฮะ
อาคารหลังนั้นก็คือคนยุคนั้น
อืม
ในขณะที่อาคารหลังใหม่เนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่
ฮะ อืม
แต่คนรุ่นใหม่เนี่ยก็หมายความว่าถ้าดูจากทางด่วนไกลๆเนี่ยจะเห็นว่าตึกหลังนี้จะเป็นเส้นนอนธรรมดา
อ่า อ่ะย้อนกลับไปสองภาพ ที่แล้วนะครับ
ดูตึกไกลๆ
ดูตึกนะฮะ
ที่ไกลๆนิดหนึ่ง
ที่มีตึกเก่าอยู่ด้วยนะครับ
ต้องไปอีก
อันนี้คือ Respect the past
ใช่อันนี้รูปนี้พอจะมองเห็น
คือตรงนี้นะคือตรงนี้นะครับ อันนี้พอจะมองเห็น
นะครับ ครับว่าเป็นเส้นนอน
นะฮะเป็นเส้นนอน
เหมือนอาคารหลังเก่า
คืออาคารเดิมเนี่ยเป็นเส้นนอน
ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนฮิตมากนะ
ใช่ครับ
เป็นเส้นนอนนะฮะ
ครับ
ท่านเห็นเป็นเส้นๆนะฮะ
ครับ
อาคารหลังใหม่ของเราก็เป็นเส้นนอน
ใช่ ครับ
นี่คือการเคารพ
เรา เคารพใน
ในอาคารเดิม
คนยุคเดิมคนยุคเดิม
นะครับ
แต่พอเดินเข้ามาใกล้ๆพอเดินมาใกล้ๆจะเห็นว่าเส้นนอนเนี่ยไม่ได้เป็นเส้นนอนธรรมดา
แล้วก็ แปลสภาพเป็นนี้ละ ฮะ อืม ครับ
บนจะเห็นเป็นคลื่นซึ่งเราหมายความว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย
โอ้โห รุ่นต่อไป
ถึงแม้เราจะมีความrespect
ฮะ
หรือว่าการยอมรับคนรุ่นเดิมแต่เรามีแนวคิดใหม่ๆแล้วคนแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันด้วย
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าคลื่นแต่ละคลื่นของแต่ละชั้นเนี่ย
ก็ไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกัน นั่นเลยเป็นที่
ผมเห็นว่าตึกเนี้ยคลื่นมันเยอะเหลือเกิน
ครับ
นะฮะ
ครับ
เป็นคลื่นที่ไม่เหมือนกัน
ครับ จริงๆตอนออกแบบเราทำถึงขนาดนั้นคงลำบาก
อ่า นะฮะ
<laughs> เราก็เลยทำเป็นเซตนะฮะ
เป็นเซตของสองของคลื่นนี้
สี่ชั้นจะไม่เหมือนกันแล้วก็ค่อย repeat อีกที
โอเค
แต่ว่า
สี่ชั้นสี่ชั้นนะครับ
ครับแต่พอมารวมกันเนี่ยมันเลยดูเหมือนคลื่นไม่เท่ากันแต่จริงๆแล้วมันจะมีซ้ำบ้างนะครับเพราะว่า
อืม อืม ซ้ำสี่นะครับ
เราต้องให้อะไรนะผู้รับเหมาเขามีเขาคงไม่สร้างยากขนาดนั้นให้มันทุกชั้นไม่เหมือนกันมันก็คงเหนื่อยนะฮะมันจะเหนื่อยมาก
<laughs> อันนั้นจะหนักไปหนักไปนะฮะ นะครับ
นะครับก็
โอ้โหคลื่นสวยจริงๆนะฮะ
ครับผม ฮะ
<laughs> นะครับ อันนี้คือตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ ก็พอสร้างเสร็จจริงๆคอนเซปต์หลักเนี่ยอย่างที่เล่าให้คุณโค้กฟังนะครับแต่พอมันสร้างเสร็จเนี่ยคนของ
อืม ฮะ ครับ
SCG เองเนี่ยเขาเลยมีคำใหม่มาเขาใช้คำว่า
อืม
dynamic
Dynamic
เกิดความเคลื่อนไหวนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ตั้งแต่
อืม
concept แรกนะครับแต่ว่าคำนี้ทาง SCG เนี่ยคนเจ้าหน้าที่นะครับ
อืมนะฮะ
แล้วก็ผู้บริหารเองก็
ก็เห็น
เริ่มสร้างคำนี้บอกว่าอาคารมันมีความ
เริ่มเห็นจากปรากฏการณ์
dynamic ใช่ครับ
ตึก100 ปี SCG ตัวใหม่เนี่ย
ครับก็เลย
มันเคลื่อนไหวนะ
ครับก็เลยได้เขาก็เลยเอาคำนี้มาใช้มากขึ้นแล้วก็บอกว่าเหมือนกับว่า
อืม ครับครับ
SCG จะไม่หยุดนิ่ง จะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ
เคลื่อนไหวตลอดเวลา